ธันวาก็เล่นได้นะแต่ต้องนั่งตักพี่ใช่ไหมนั่งตักพี่เกลลี่นะคะว้าว
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เกดนะคะ วันนี้นะคะก็มีกับช่องธันวาแฟมิลี่นะคะ วันนี้เนี่ยแม่ก็ได้ซื้อนี่มาใหม่เลยค่ะ นี่ก็คือสไลเดอร์ค่ะ นี่นะคะสไลเดอร์นะคะ อันเก่าของน้องธันวาเนี่ยจะเป็นอันเล็กๆนะคะแล้ว อันนี้ก็คือของเกลลี่นั่นเองนะคะแม่มีลูกสองคนก็ต้องซื้อสองอันนะคะ
ธันวา เฮ้อแม่ธันวาเลือกอะไร
ช็อกโกแลต
เออ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาช่วยกันต่อเลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือตัวสไลด์ของเขานะโอ้ใหญ่มากทุกคนสูงมาก
ธันวาเล่นได้ไหม
ธันวาก็เล่นได้นะแต่ต้องนั่งตักพี่ใช่ไหมนั่งตักพี่เกลลี่นะคะ
ใช่
เกลลี่นะคะ มาเดี๋ยวเราเอาของออกให้หมดนะคะ แล้วก็มาช่วยกันต่อนะคะ
ทำมาช่วยด้วย
ให้ช่วยไหม
ช่วยค่ะ พี่ใหม่คว้ากล้องค่ะแล้วก็มาช่วย นี่ธันวา ธันวาชอบใจนะคะกำลังสงสัยว่าคุณแม่สั่งอะไรมา
แรกที่เราจะประกอบนะคะเราก็จะกับตัวฐานตั้งนะคะ
เออต้องเอาฐานตั้งก่อนค่ะฐานตั้งให้ครบก่อนนะ บันไดมีกี่ขั้นเนี่ยโอ้โห สูงมากเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าขั้น ว้าวค่ะ
แล้วก็มี
เดี๋ยวเรามาช่วยกันต่อบันไดก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาประกอบใช่ค่ะ
นี่ใช่บันไดไหมคะ
ห้าขั้นเลยเหรอห้าขั้น
นี่ตอนนี้นะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ทุกคน นี่ธันวา ธันวาชอบใจนะ แล้วดูนี่นะคะ ทุกคนธันวากำลังกินขนมปังอยู่อะลูกฮะกำลังกินครัวซองของคุณแม่ โอ้จ้าจ๋าแอบเอามากินนะคะ สภาพก็เลยเป็นอย่างนั้นนะ นี่นี่ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เออหมุนรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว นี่ทุกคนมีแป้นบาสมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะร้อยแป้นบาสกันนะธันวาก็รอพี่ใหม่ต่อนี่นะตาข่ายนะคะ <laughs> อะไรลูก อะไรนะโอ้โห โอ้
โอ้
โอ้โห เสียงดังเลย เสียงดัง
แค่เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ
นี่ อ่านี่น้องเกลลี่ลงมาเลยค่ะ โอ้นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วกับสไลเดอร์ของเกลลี่ธันวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้า ดีใจอ่ะลูก โอ้ดีใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของน้องธันวาอยู่ไหน เอาของน้องมาให้หน่อยลูก
นี่นะคะก็จะเป็นบอลที่เขาเอามาให้
อันนี้เป็นบาสค่ะ
ของน้องเหรอ
นี่เอาของน้องมาด้วย เอาสไลเดอร์น้องมาด้วย นี่มาแล้วตั้งคู่กันเลย อันนี้ของธันวา ของธันวาจะอันเล็กๆ อันน้อยๆนะคะ น่ารักมากเลย หนึ่งสองสามว้าว <laughs> อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ
หนึ่งสองสาม
ว้าว ทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เราก็ซื้อสไลเดอร์มาครบทั้งสองตัวแล้วนะคะ ทั้งของเกลลี่แล้วก็ของน้องธันวานะคะ
แม่เหลือของหนู
No พี่ใหม่โตเกินวัยแล้วนะอ้าวยังเล่นของน้องอยู่ นะคะ อันนี้คุณแม่สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ หรือว่าใน Facebook แล้วแต่ราคาเลยนะคะ ถ้าเกิดร้าน Shopee เนี่ยมันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย